วันนี้มาเอาใจพี่ๆ biker สายลุยกันสักหน่อยกับเจ้า Honda CRF สองห้าศูนย์L ลูกค้าได้นำรถเข้ามาติดตั้งโช้คช่องของเราก็เชียร์ Öhlins ไปเลย และตัวเนี้ยผ่อนได้ด้วยนะ ซึ่ง Öhlins รุ่นเนี้ยมีชื่อรุ่นว่า เอช โอ สี่สองเก้า ตรงรุ่น Honda CRF สองห้าศูนย์L เลย โช้คสำหรับสายลุยตัวจริง สามารถปรับได้ สาม ค่า ได้แก่ Preload Rebound และ Compression รองรับการขับขี่เต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะบนถนนหรือว่าออฟโรดมาพร้อม sub tank แบบสายถักที่จะเข้ามาช่วยเรื่องของการระบายความร้อนให้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวโช้คเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหกมิลลิเมตรภายในกล่องก็จะมีประแจ คู่มือการใช้งาน ใบรับประกันสินค้า และสติกเกอร์ Öhlins และราคาของเจ้า Öhlins เอช โอ สี่สองเก้า มีราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อย บาท มีการรับประกันสินค้า สอง ปีเต็ม และถ้าซื้อที่ Motofiix สามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุดถึง หก เดือน พร้อมบริการ fitting โช้คฟรีๆไปอีก หนึ่ง ปี และสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาเข้ามาจับสินค้าจริงได้กันก่อนเลยนะครับ ที่ Motofiix ทั้ง สาม สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัยสามสิบสี่และซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดหรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ